สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเข้า podcast ที่จะช่วยให้ทุกคนมีโอกาสได้งานอย่างมีความสุขมากขึ้น ดำเนินรายการโดยผมกอล์ฟ พิพัฒน์ที่ปรึกษาทางด้านการจัดหางานมืออาชีพ วันนี้ฮะอยากจะมาชวนทุกคนคุยใน topic ที่ว่าจะหางานเริ่มจากตรงไหนดี ผมอยากจะมาชวนให้ทุกคนคิดไปพร้อมๆกันครับว่าถ้าจะเริ่มหางานควรเริ่มจากตรงไหนดี เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคนหน้าเก่ามีประสบการณ์ หรือว่าเป็นคนหน้าใหม่อย่างน้องๆที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาก็คงคิดไม่ตกกับเรื่องนี้ ไม่แปลกนะครับ เพราะว่างานก็คือชีวิต ดังนั้นงานที่ดีก็ควรสะท้อนคุณค่าของชีวิตและก็ตัวคุณด้วย จริงไหมล่ะ หลายคนคงคุ้นเคยกับคำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน พวกคุณรู้สึกยังไงกับคำนี้บ้างสำหรับผมคำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน อาจจะดูเชยไปสักนิดสำหรับคนยุคโควิด -19 เช่นเรา เพราะถ้าเราไม่เลือกงานไม่วางแผนเลย โอกาสในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้า แน่นอนมันจะส่งผลกับรายได้ของคุณ อีกทั้งความสุขของคุณอีกด้วย และนี่คือ 5 มุมมองที่จะมาชวนคิดไปพร้อมๆกัน 1. รู้จักตัวเอง ด้วยการประเมินความชอบกับความสามารถว่ามันไปในทิศทางเดียวกันไหม มันน่าจะต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ และทำให้คุณพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น คุณจบ food sci แต่มีความชอบทางด้านดนตรี ก็ต้องมาประเมินว่าเราเก่งทางด้านไหน short term long term ทำไปพร้อมกันได้หรือไม่ ข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเป็นอย่างไร ซึ่งต้องเอาไปคูณกับความอดทน ย้ำนะครับว่าความอดทนไม่ใช่แค่ความอยาก แล้วกลับมาพิจารณาอีกครั้งว่ามันตอบโจทย์เป้าหมายของเราจริงๆ ส่วนสำหรับคนที่มีประสบการณ์อาจต้องคิดให้ละเอียดขึ้นไปอีกว่า การตัดสินใจหางานครั้งนี้สาเหตุหลักมาจากอะไร แต่ที่อยากฝากไว้ก็คืออย่าตัดสินใจลาออกเพราะอารมณ์ พยายามคิดแก้ปัญหาก่อน เพราะทุกที่ล้วนมีปัญหา นายจ้างหรือบริษัทก็เลยต้องการเราเข้าไปช่วยแก้ปัญหานั่นเอง 2. คุยกับคนเยอะๆ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องคุยกับคนอื่นด้วย สาเหตุก็เพราะมันเป็นทางลัดนำคุณไปสู่จุดมุ่งหมายได้ง่ายขึ้น ชีวิตมันมีให้เราไปได้หลายทาง อันนี้คงไม่เถียง แต่ไหนๆจะออกเดินทางทั้งที เราก็ควรวางแผนกันสักหน่อย เหมือนเราเปิด GPS ได้ ก็ไม่จำเป็นต้องนั่งเท่กลางแผนที่ถูกไหมครับ สำหรับคนที่นึกไม่ออกว่าจะคุยกับใคร แนะนำให้เริ่มจากมองหาจากคนในสายงานนั้น คนใกล้ๆตัว อาจจะเริ่มจากครอบครัว รุ่นพี่ เพื่อน หรือออกงานอีเวนต์ต่างๆ เพื่อไปหา connection ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆ ก็ไม่ผิดกติกา การที่เราคุยเยอะๆ ก็ไม่ใช่เพื่อเชื่อทุกคำแนะนำ กลัวไปทุกคำเตือน แต่เพื่อตกตะกอนทางความคิด ตกผลึกทางปัญญา สุดท้ายเราต้องเอามารวบรวมและคิดต่อ ทดลองในมุมของเราเองด้วย 3. วัฒนธรรมและลักษณะขององค์กร เป็นบริษัทสัญชาติไหน ไทย เอเชีย ยุโรป หรือว่า US ขนาดองค์กรเล็กใหญ่มากน้อยเพียงใด เปิดมานานมากน้อยแค่ไหน เหล่านี้สามารถบอกถึงสไตล์หรือรูปแบบการทำงานคร่าวๆได้ ขอย้ำว่าไม่มีรูปแบบไหนที่ไม่ดี แต่เราต้องรู้ตัวเองว่าเราเหมาะกับแบบไหน การที่เราต้องใช้เวลามากกว่า 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มันไม่ง่ายหรอกนะที่จะต้องทนกับลักษณะงานที่ขัดกับรูปแบบการทำงานของเราตลอดเวลา อย่าคิดแค่ว่าฉันปรับตัวได้ ปรับตัวเก่ง ลองศึกษาบริษัทเขาดูก่อน ทุกวันนี้เราเข้าถึงข้อมูลง่ายจะตาย จงใช้ให้เป็นประโยชน์ 4. โอกาสในการทำงาน ในส่วนนี้ต้องดูว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของงานที่เราทำนั้นมีโอกาสพัฒนาตัวคุณเอง หรือมีโอกาสเป็นตัวแทนในการเดินทางไปที่ต่างๆ มากน้อยเพียงใด อันนี้ไม่ได้ยุยงปลุกปั่นให้ออกไปเที่ยวและไม่ทำงานแต่ประการใดนะครับ แต่องค์กรที่ดีควรเห็นความสำคัญของบุคลากร และสิ่งที่บริษัทจะให้พนักงานเห็นได้ง่ายที่สุดก็คือการให้โอกาสในการทำงาน และพัฒนาบุคลากรของพวกเขาผ่านการฝึกอบรม หรือให้โอกาสในการทำงาน ซึ่งเราจะรู้ได้จากชื่อเสียงที่ดังออกมาจากปากของคนในบริษัทนั้นๆ หรือแม้แต่การถาม headhunter อย่างผม หรือฝ่ายบุคคลที่เรามีโอกาสได้พูดคุยก็ได้เช่นกัน 5. ค่าตอบแทน ที่เอาค่าตอบแทนมาไว้ท้ายสุดเช่นนี้ ก็เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง ไม่ศึกษาหรือพูดคุยกับคนให้มากพอ ไม่รู้วัฒนธรรมและลักษณะขององค์กร และงานที่ทำนั้นไม่มีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ค่าตอบแทนหรือเงินเดือนที่คุณได้มานั้น ย่อมเป็นของชั่วคราว เพราะมันอาจจะจากลาคุณ หรือคุณอาจจะเลือกจากลามันได้ทุกเมื่อ คำแนะนำก็คือมองที่เป้าหมาย โดยอย่าเพิ่งเอาเงินเป็นตัวตั้ง เพราะงานที่ดีหลายครั้งครับ เงินอาจจะไม่ได้ดีมากนัก แต่ถ้าคุณยอมแลกแบบมีกลยุทธ์ มีแผน รู้ว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากงานที่ทำมันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอนในอนาคต ดังนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสจงเลือกงานที่คุณจะได้พัฒนาตัวเอง ทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ลองแลกเปลี่ยนและแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ฝากติดตามงานเข้า podcast ที่จะช่วยทุกคนมีโอกาสทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้น สวัสดีครับ